เบิ่งพี่น้องครับ มาเบิ่งเห็ดดอกนี่ เกิดจั่งใดนี่ เกิดแทรกกับต้นบักข้องแล้งครับนี่ บ่าวหมูสิมีปัญญาขุดเอาขาอันบ่ โอ้ยเนาะ แต่สาวน้อยแนมเห็นนี่ก็โพดโพแล้ว แถมมาเกิดกับอุ้มเหง้าข้องแล้งอีก โอ้ย
สั่นอยู่เด้อ กล้อง
ขุดก็ต้องระวังเด้ครับ มันมีแต่อันฮากไม้ บ่แม่นหยังเด้ บ่แม่นย้านเห็ดพังเด้ ขี้ดินฟงใส่เข้าตาแล้วครับ ยามไอ้ฮากไม้มันดีด
หัวแหลมแปดเนาะ ภาคใต้เขาเอิ้นเห็ดนมหมู นมหมูนะ
เนี่ย ว่าซั่นบ่
มันเป็นจุกคือนมหมูพุ้นนะ
โอ้ เอาความรู้ใหม่เด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่าวหมูกำลังฮู้กันนี่แหละ ก็ใช้อยู่สองภาษานี่แหละครับ เอิ้นภาษาอีสานกับภาษากลาง อีสานก็คือเห็ดปวก คันเป็นสีขาวจั่งซี้เขาเอิ้นเห็ดปวกตาบดอกใหญ่ ภาษากลางก็เห็ดโคนเนาะ อันนี้บางหันนี่สาวน้อยเพิ่นก็ว่า คนใต้เขาเอิ้นเห็ดไอ้นมหมู
นมหมู
เพิ่นว่ามันเป็นคือจุกเพิ่นว่า
นมหมูใหญ่ นมหมูยาน ยานก็คือเฒ่า
บ่ได้เห็นขานำดอก พี่น้องเอ้ย คันบ่าวหมูบ่ยกขึ้น เพราะว่ามันพื้นที่บ่ได้ครับ ขุดเอายากแฮง จะเอาได้ดีส่ำใด ถามมาเบิ่งกันครับ เป็นเห็ดโคนขาวชนิดขายาว บ่เห็นดอกสาวน้อยเอ้ย
มันยาวแฮง
เอาแล้วครับ เบิดปัญญาสิขุดต่อแล้ว เบิ่งบัดตานี่ ติงตะลิงตะลิงตะลิงติงติงตะลิงติงติง เป็นศอกพี่น้องเอ้ย สุดยอดบ่ครับ เบิ่งความยาวเขานี่ เอานี่ให้เบิ่งนี่ นี่ หัว มันถึงหน้าเอิกบ่าวหมูพุ้นเด้นี่ ยาวบ่ คันเว้าว่าความงามความขาวน่ะบ่ต้องห่วงครับ เนียนแฮงเห็ดดอกนี่ โอ้ยละหนอ จั่งใดคักแท้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เอาให้เบิ่ง เป็นไดสาวน้อย
สุดยอด ความยาว <laughs> ต้องบอกยกนิ้วโป้งให้อีหลี
เบิ่งครับ
เอ้ย เพิ่นยังได้แทงขึ้นมาได้คัก
สมเกิดลี้เกิดเสี่ยง โอ้ย อ่อนซ้อนแต่ว่าสาวน้อยหาพ้อ เบิ่ง ดอก เอฟซีครับ
มันบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าขาขาวจั๊วะเลย
มีที่ติหน่อยเดียวครับ คือดอกเขาจะหลุดแล้ว หลุด นี่ครับ
มดดำกิน
มดกัด เอา สุดยอด